เอาล่ะกลับมาใหม่ตัวเอง ตอนนี้พี่โอมีตังค์อยู่ประมาณพันกว่าๆอัพอะไรก่อนดีวะเราควรจะไปอัพจรวดใช่หรือไม่ แน่นอนอยู่แล้ว นี่ ซื้อจรวดใหม่มาซะเลย จริงๆมันคล้ายๆกันเลยนะ ไอ้นี่มันออกแนวอ้วนกว่า แต่อันนี้มันเหมือนจะมีขาก็ซื้อสิครับรออะไรอ่ะเรียบร้อยติดตั้งไป เราไปดูจรวดหลักพันกันบ้าง แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ยหลงทางหาบ้านไม่เจอละ นู่นอยู่นู่น โอเค ตังค์เหลือ143อย่างจน อย่างจนก็ไม่เป็นไร เก็บของก่อนตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องเก็บของไปเรื่อย เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงไปเรื่อย แล้วเดี๋ยวเรามาปล่อยจรวดกัน จรวดวีดบึ้มมาเนี่ย โอเช โบเช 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 ไปเรื่อยๆ เชื้อเพลิงต้องเต็มนะครับ 75 เรามาดูว่าจรวดมันจะสามารถบินไปได้ถึงไหน 75 แล้ว ไหนดูก่อนว่าจรวดต้องใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ใช้เท่าไหร่อ่ะ ตึ๊บ ยังไงวะ ล็อกดาวน์แบบนึง อ๋อ เดี๋ยวนะ ความสูงของเป้าหมายคือ 80 งั้นเหรอ ปึ๊บ โอนเชื้อเพลิงไปยังจรวด เดี๋ยวนะ ไม่รู้แหละ ไปเก็บมาอีกสัก 2-3 รอบดีกว่ามั้ง เก็บหน่อย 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 โบะแบะ โบะแบะ นี่อะไรเนี่ย อุปกรณ์ ไม่มีอุปกรณ์ครับ ไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆทั้งสิ้น งั้นเก็บน้ำมันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรู้จัก ไป เก็บไปก่อน ตอนนี้ ฟึบ ปึ้ง เอาละครับ 150 ละ โอนเชื้อเพลิงไปยังจรวด ฮะ เชื้อเพลิง โอนเชื้อเพลิงไปยังจรวด ใช่สิ ทำไมอะ ค้าง คืออะไรวะ คืออย่างอะ เดี๋ยว ไม่ได้เหรอ โอเค ตอนนี้โอนไป 150 แล้วอะ ระดับความสูงของเป้าหมายคือ 80 งั้นเหรอ คำนวณ 225 พ่อคุณ อ๋อ เราต้องของ เอ๊ะ อะไรอะ ไม่ใช่ของเราแล่นเองนะ 225 เลยเหรอ 225 ก็ต้องมีเก็บประมาณ 4 ถังใช่ไหม โอเค ได้ ไม่มีปัญหา มาเก็บมา4ถัง ตอนนี้ บ่อน้ำมันเศรษฐีน้ำมัน ช่วงนี้ไปเรื่อยๆมา ตอนนี้เรามีจรวด 1,000 แล้วครับทุกคน <laughs> ไปเต็มละ ไปเต็ม200กว่าเลยเหรอ เบยโอเคเพิ่ม75จริงๆมันก็225แล้วนะ225ป่ะ เออก็ใช่น่ะสิ เอาละครับโอนไปจรวดก่อน เอาละครับ225แล้วโอเค ตอนนี้ เราโอนน้ำมันไปยังจรวดแล้ว แล้วเราก็กดเลยไหม เอาแล้วไงงานเข้า
10, 9, 8, 7,
มาแล้วครับจรวด 1,000
6, 5, 4,
บินไปเลยเพื่อนฝูง
3, 2, 1.
เบย ไปแล้วจ้าโอ้โหโคตรโหด ไปได้ถึงไหนไหนดูซิอ๋อเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงไปอีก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 หน่อยโอ้ยสูงขึ้นกว่าเดิมโอเค จัดว่าเจ้าสูงขึ้นกว่าเดิมข้างบนคืออะไรอุ้ยนั่นคือด่านอะไรเนี่ยยังกับหอคอยคาริน ได้แค่นี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ปะโถ เอาใหม่ แสดงว่าเราจะต้อง ทำให้ได้มากกว่านี้ อ้าวมาอยู่บ้านคนอื่นเฉยเลย เพราะคุณเอาใหม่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  อุ้ยตอนนี้มีตังค์อยู่1,100 1,100กว่าเหมือนกัน เพราะฉันต้องอัปเกรดสิครับอัปเกรด เชื้อเพลิงได้ไหม อัปเกรดเชื้อเพลิงเหรอ อันนี้แล้วกัน อันนี้ได้ไหมอะ500เหรอ 1,100ไปเลยอย่าขี้งก โอเคปิด full scope มา เดี๋ยวอัปเกรดเชื้อเพลิงโหดแล้วอันนี้ มาไหนดูซิทีไรเสีย4เลยครับ จัดว่าแจ๋ว โอเค แป๊บเดียวเต็ม รู้เรื่องกระเบื้องแตก เก็บไว้ก่อน แป๊บเดียวก็เต็มแล้วตัวเอง ปึ๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปเรื่อยๆเราบินมากกว่านี้ได้ไหมเนี่ย มันต้องบินให้มากกว่านี้ใช่ไหม โอเค โอเค มาเก็บก่อน ชอบหลงทางเสมอ หลงทางเสมอหลงเธอตลอด มาปื๊ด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 ทีละสี่ทีละสี่ ต่อไปเราน่าจะอัพเป้ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยเป้เต็ม เดี๋ยวสิจะมาวงวันอะไรล่ะ225ครับ ยังไม่พอ ด้วยความโลภมากเราจะปล่อยจรวดแบบ
5,
เราจะปล่อยจรวดแบบว่าสุดขอบฟ้า
4, 3, 2,
อุ้ย
1.
มีประทัดด้วยใครจุดพลุ มาไปต่อไปต่อ นี่สายย่อเข้ามาปุ๊บ300แล้วตัวเอง เดี๋ยว ยังไม่พอใจ นี่ ต้องสูงกว่านี้วัดได้ถ้าใจถึง โอเคปึ๊บไปเต็ม มันน่าต้องใช้เท่าไหร่แล้วเนี่ย375ละ ขออีกสักถังนึงแล้วกัน นี่ เรียกว่า double ถือว่า double นะเนี่ย จะบินไกลบินยาว ปึ๊บ มา 450 เดี๋ยวนะ เราต้องกดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวปึ๊บตัวตอบอะไรเนี่ยปึ๊บ ครับจรวดมาแล้วตัวเอง แหมรู้สึกเหมือน ยังไม่สาแก่ใจ ขออีกหน่อยแล้วกัน เอาละครับปืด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 ดูซิว่าถ้าเกิดบินสูงกว่าเดิมตังค์จะเยอะกว่าเดิมไหม เรามาทดลองไว้ด้วยกันนะเด็กๆใครที่ชอบแบบนี้เดี๋ยวพี่โอจะ แปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้นะจ๊ะ เอาละครับโอนไปยังจรวด ปึ๊บ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอนไปยังจรวด อะไรอีหยัง อีหยังเดี๋ยวก่อน ไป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 โอเคเต็ม525ครับท่านผู้ชม มา เอาละจ้ะ
10, 9,
ไปแล้วครับ
8, 7,
ไปนะจ๊ะทุกคน
6, 5, 4,
ลาก่อนโลกใบนี้
3, 2, 1.
ไปเลย ไม่ โอ้โหบูสตัส ไปเลยโอ้โหตอนนี้เชื้อเพลิง300กว่า ลดไปเรื่อยๆตอนนี้ ยิ่งสูงยิ่งหนาว มาไปถึงบนไหมอีกหน่อยเดียวตัวเอง อีก200กว่า ถึงสิจ้ะตัวเองอีก100กว่าพวกคุณบ้าบอนะจอจี้ได้อยู่โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก จัดว่าแจ๋ว เลยไปนู่นละ โห ฟึบ ลงมาเกาะกลางนี่ดีกว่า มาละครับ มีอะไรไหนดูซิ โอ้ได้ 2,800 ตอนนี้ เงินมี 2,800 ครับทุกคน โคตรโหดโคตรโหด ฮึบนี่โดดไอ้โดดตกทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เหมือนเมื่อกี้เราเห็นว่ามันจะมี บันไดอยู่แถวนี้เปล่าวะ อ๋ออยู่นู่น ปึ๊ก เอ้ยอะไรเนี่ยตกอีกแล้ว เดี๋ยวนะมันซ่อนอะไรไว้บันไดแถวนี้ เฮ้ยอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่นี้ มันต้องมีอะไรสักอย่างไหนดูซิ ฮึบ ไหน ยังไงสิ โอ้โห ไปนู่นเลยเหรอ ฮึบ ไหน มันต้องกระโดดเงี้ยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ค่อยๆกระโดดไป อีหยังวะ เอาละครับ กระโดดถึงแล้ว ตอนนี้ยังไงต่อ ยืนอยู่บนนี้ อ้าว เฮ้ย ร่วง เดี๋ยวก่อน ใจเย็นสาว ร่วงอีกแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 ปีนขึ้นมายากนะ ไปไหนต่อเนี่ย นู่นเลยเหรอ โห แล้วจะยังไงวะเนี่ย อึ๊บ อื้อหือ ฮึบ อ้า ร่วง เอาเป็นว่า จรวดพี่โออยู่นู่น อีหยังวะเนี่ย โอ้โห เล่นซะยากเชียว เอาใหม่ ขออีกที ปึ๊บ แหม กระโดดไป ปึ๊บ แหม มันต้องได้สิ มันต้องได้โบนัส มันต้องเป็นแบบนั้น ปึ๊บ ระดับพี่โอสักอย่าง ไม่รออยู่แล้ว จอจี้ นี่แน่ ความพยายามอยู่ที่ไหน พี่โอก็อยู่ที่นั่นแหละครับ นี่ เฮ้ยโห นี่เล่นอะไรเนี่ย เล่นทรงตัวเหรอเนี่ย ฮึบ แหม ฮึบ โอ้โห ยาก ยากชิบเป๋ง โห เฮ้ย ได้แล้วเหรอ พูดเป็นเล่น เล่นเป็นพูด ฮึบ นั่นไงล่ะ ของรางวัลได้แล้วครับ เอเมน แล้วไงต่อ โอ้โห ได้อีก100อัญมณี สวยใส นี่ เรียบร้อยจบ อ่ะ ตอนนี้มาถึงเกาะลอยนี่แล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> พี่โอล่วงก่อนตอนนี้ <laughs> โอ้โห ล่วงยาว อ่ะ เดี๋ยวพี่โอจะแจ๋วกว่านี้ ปึ๊บ นี่ เอาโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปให้สูงกว่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe ด้วย แล้วก็อยากเล่นตามเดี๋ยวผมแปะลิ้งค์แม็ปไว้เหมือนเดิม เด็กดีช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปก่อนละ สวัสดีครับ